วันนี้นะครับ น้องฟิล์มจะทำอะไร นั่งลงสุดหล่อเร็ว
ขี่บารมีค่ะ
ขึ้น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 คอเลยครับ เออ เอาขึ้นไป เออ เฮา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 พบกับเรานะครับ ในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม
ดึงหน้าหน้าอีกอะไร
มั่นใจแค่ไหนครับ จะขี่บารมีนี่
ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ
มันต้องฝึกลูก มันต้องฝึก เดี๋ยวเรามาดูครับผม
บารมี
มาสุดหล่อมา มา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  เออ มามาสุดหล่อมา ตามมาเร็ว ตามมาพ่อกินหญ้าก่อนเฮ้า เฮ้า เออเฮ้า
มีคลังไว้
เออเฮ้า
มีคลังไว้
กองเชียร์ครับ คุณปู่ก็มาด้วย คุณปู่มาเชียร์หลานกินหญ้าก่อนลูกกินหญ้าก่อน <laughs> คุณปู่มาเชียร์หลานนะครับผมกลัวพี่ฟิล์มจะขี่บารมีไปไม่ได้ <laughs> อยู่ตรงนั้นลูกบนนั้นเลยเออบังคับช้างเออโอ้โหครับวันนี้ บารมียืนกินหญ้าเฉยเลยนะครับ พี่ฟิล์มเกรงเกรงไหมลูกไม่ต้องเกรงลูกขี่ช้าง บารมีเข้าใจดี บารมีเข้าใจดีครับ เอามาสุดหล่อมาเร็วมา มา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 พาพี่ฟิล์มมาเร็ว มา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 เออมากระดิกขาขวามาลูกกระดิกขวาขวามา เออ เคยวิ่งแต่กับสุพรรษานะครับผม จีมาช่วยดูน้องดูพี่หน่อยสิพี่ขี่ช้างไม่มา
ผมจะไปซื้อกับข้าวครับ
ฮะ
ผมจะไปซื้อกับข้าวในร้านปิดก่อนครับ
ไปซื้อกับข้าว
ใช่ครับ
ซื้อที่ไหนครับ
ซื้ออยู่ศูนย์ครับ
อ๋อเออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรขี่มาเรื่อยลูกไม่เป็นไรเออกินตรงนั้นแหละกินมาเรื่อยกินมาเรื่อยเออโอ้รู้สึกว่าบารมีจะห่วงกินมากกว่านะครับ สุดหล่อน้อย ยักษ์น้อยครับ เออ มามาลูกมา <laughs> พี่ฟิล์มเกร็งตัวแข็งแล้วนะ บารมีอย่าไปแกล้งพี่ฟิล์มสิ เจ้าสุดหล่อน้อยนี่ ไม่เหมือนกันนะครับ ช้างตัวผู้กับช้างพังไม่เหมือนกันนะครับช้างตัวผู้กับช้างตัวเมีย ตัวเมียนี่จะอ่อนโยนนะครับอย่างสุพรรณษานี่จะพลิ้วอ่อนโยนนะครับน่ารักนะครับผม แต่ช้าง บารมีนี่ดูเหมือนจะ บึกบึนนะครับผม กล้าหาญชาญชัยครับไม่กลัวอะไรครับมานี่มานี่สุดล้อลงไปทำไมนั่นมามามา มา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  มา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  โอ้พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม ก้อยก้อยก้อย คุณปู่ก็มาเชียร์หลานนะครับ นู่นรัดนี่ไอ้นุมัง เอาข้างเลยรัดนี่ คุณปู่ก็เชียร์หลานขี่ช้าง ก้อย <laughs> กินยาก่อนมาละมี นุก็ไปนุ เอาหยุดก่อนหยุดก่อนเอา เอา เอา เอานิ่งเอา กินตรงนี้แหละครับโอ้เอานิ่ง เอาไหม เอานิ่งเอา เอา ไม่เป็นไรครับกินนั่นแหละ นี่มากินหญ้าตรงนี้ฟิล์ม
อัพโตแล้วก็รอในกลุ่ม
ฮะ
อัพโต
ไอ้ก็ได้งอนคือ กินนั่นแหละเขากินนั่นกินตรงนั้นก่อนเขากินตรงนั้น ต้อง
เอ้ย เอ้ย
ขี่ช้างตัวผู้ต้อง <laughs> มั่นใจสูงนะครับผม พี่ฟิล์มเคยวิ่งแต่กับสุพรรณษานะครับ เจอบารมีตัวแข็งเลย <laughs> ใช่ไหมยักษ์ เจ้ายักษ์เอ้ยเจ้ายักษ์ ไปไหนไปไปได้หรอก ไปแถวนี้แหละเฮ้า ยักษ์เฮ้ายักษ์ เฮ้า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  เฮ้าเฮ้า <laughs> เฮ้านิ่ง อยู่ในการควบคุมของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผม เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ เฮ้าเฮ้าเฮ้า
ไปไหน อย่าว่าถูเด้ออย่าถูเด้อถูขา
ให้เล่นตรงนั้นเลยครับเล่นตรงนั้นแหละเอา เล่นตรงนั้นแหละครับเล่นตรงนั้นแหละเฮ้า <laughs> ไปเปิดน้ำให้ช้างกินเลยคุณปู่ บารมียังไม่ได้กินน้ำเลยครับอ่ะไป คุณปู่พาหลานขี่ช้าง เดินเล่นนะครับ บารมีครับโอ้โห ไม่เบาเลยทีเดียวนะครับ บารมีกินน้ำก่อนลูกกินน้ำก่อน ระวังระวังเข้าระวังเปิดน้ำสิกินได้ไหม โอ้กินไม่เป็นกินไม่เป็นไปกินบ้านตะสุมดีกว่าไป บ้านตะสุมมีสายยางคุณปู่ ฮะ กินเป็นไหมกินเป็นครับโอ้โห ตักตักตักกอบโตนั่นไงพี่ ตัก โอ้ฉลาดมากบารมีครับตักตัก ตักเปิดสุดเลย ตัก ฮ่าฮ่าฮ่าตัก เราไม่เอาแล้วเดินไปเดินอ้อม โรงงานกระดาษอิ่มแล้วครับอากาศหนาวไม่ค่อยกินน้ำนะครับผม บารมีโอ้โหวันนี้พาพี่ฟิล์ม ควานหญิงครับ ควานฟิล์ม จะให้เก่งทั้งสองเชือกนะครับสุพรรณษาบารมีนะครับผม ฝึกฝนนะครับ โดยมีคุณปู่เป็น ผู้ฝึกสอนนะครับผม เป็นผู้ช่วยดูแลหลานสาวคนเดียวนะครับ ระวังหัวลูกระวังหัวด้วยพี่ฟิล์ม มาบารมี ไปบ้านนะลูกไปบ้าน จับเชือกไว้ด้วยลูกป้องกันอันตราย เอาเราเดินทางกลับบ้านแล้วครับตอนนี้ เดินทางกลับบ้านแล้วค่ำแล้วนะครับผม คุณปู่มาช่วยดูแลหลานขี่ช้างนะครับผม กินหญ้าก่อนกินหญ้าก่อนเอา ค่ำแล้วครับ โอ้หลังจากที่ขี่บารมีเสร็จนะครับผม ก็มาปล่อยให้ ยืนกินหญ้านะครับผม เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึก ของน้องฟิล์มนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างได้ขี่บารมีครั้งนี้นะครับ เป็นยังไงครับบารมี
ก็ ขี่สนุกแต่เกรงนิดหน่อยค่ะ
เกร็ง
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับเราดูแลอย่างดีครับคุณปู่ก็ช่วยดูแล
บารมี
ต้องสู้ๆไปเนาะ
ค่ะ
ฝึกไปเรื่อยนะครับผม นี่แหละครับควานช้างต้องเก่งนะครับผมต้อง ฝึกฝนในหลายๆอย่างนะครับ บารมี ตัวใหญ่เร็วด้วยนะครับผมอย่ากินต้นมะม่วงเขาลูก คุณปู่ดูด้วยครับผม มันท่านี้ครับเฮ้า บารมีตัวโตเยอะเลยครับผม อ่ะปล่อยให้น้องไปกินหญ้าไม่เป็นไรอ่ะคุณปู่ไปกินหญ้าเท่านั้นแหละ อ่ะพี่ฟิล์มเข้ามาทักทายท่านผู้ชม ปิดคลิปก่อนครับ
ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Family CSI ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ เราก็จะตั้งใจทำคลิปนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ฟิล์ม ขี่บารมีนะครับ ก็ ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับผม จุ๊บจุ๊บน้องหน่อยจุ๊บน้องหน่อยจุ๊บ จุ๊บหน้าผากน้องหน่อยสิ บารมีมานี่ก่อนให้พี่ฟิล์มจุ๊บก่อนเร็ว
มานี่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 
เดินเข้าไปจุ๊บเลยครับ ตรงหน้าน่ะเออเดินไปเลย เดี๋ยวให้พี่ฟิล์มจุ๊บหน่อยเร็วคนเก่งเร็วสุดหล่อเร็ว เดินเข้าไปเลยครับ จุ๊บจุ๊บตรงนั้นแหละตรงแก้ม จุ๊บหน่อย ห่วงห่วงเอาจุ๊บดีๆ เดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลยจุ๊บเออ เออเอารักรักรักครับผม bye bye ครับ